สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาเป็นข่าวอัปเดต เล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า คือ จากในคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า ใครที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ย ถ้าคุณมี พฤติกรรมหรือมีการทำงานที่ค่อนข้างจะเสี่ยงกับ การติดเชื้อได้เนี่ย ก็ขอให้ฉีดไปเลย อย่างน้อยมันก็ให้กันตาย ถึงแม้มันจะไม่กันติด แต่ก็กันตายได้บ้าง ซึ่งก็ให้ข้อมูลไปอย่างนั้นเมื่อคลิปที่แล้ว พอมาถึงปัจจุบัน ข่าวสารข้อมูลต่างๆ มันก็มีมากขึ้น ก็พบว่าสิ่งที่พูดไปนั้นเป็นความจริงส่วนหนึ่งและอีกความอีกส่วนหนึ่งไม่เป็นความจริงแล้ว นั่นก็คือความจริงส่วนส่วนแรกที่ว่า ฉีดซีโนแวคครบสองเข็มแล้วก็ยังติดเชื้อได้อยู่ดี นั่นคือเรื่องจริงนะฮะนี่ของคุณหมอท่านนี้ที่เป็นเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะฮะเขาก็ ออกมาบอกว่าเขาติดเชื้อแล้ว เขาทั้งและเขาและสามี ฉีดซีโนแวคครบสองเข็ม แล้วก็ตลอดการทำงานนี้ไม่เคย ไม่เคยมีการผิดพลาดในการ ระมัดระวังตัวเองเลย ก็คือยกการ์ดสูงตลอด ตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสิบไม่เคยลดการ์ดเลย กินข้าวก็แยกกินไม่คุยกับใครนอกเวลา เวลาทำงานก็ใส่ชุดป้องกันเต็มที่ก็ไปหาอ่านรายละเอียดได้ของคุณหมอท่านนี้นะฮะ อันนี้คุณหมอท่านนี้ที่ไม่ที่เป็น ไม่ได้เป็นผู้ ด่านหน้าอย่างแท้จริงนะก็ยังติด แล้วคุณลองคิดดูว่า แพทย์ของเราตอนนี้ที่เป็น ด่านหน้าจริงๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแพทย์นะฮะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านแล้วกัน ที่เป็นด่านหน้าต่อการต่อสู้กับเชื้อโรคนี้จริงๆเนี่ย บางคนยังไม่ได้แม้แต่วัคซีน ครบเลยซะด้วยซ้ำ บางยิ่ง เราก็จะเห็นข่าวทุกวันทุกวันทุกวันว่า ไอ้นั่นไม่พอไอ้นู่นไม่พอนี่ไม่พอชุดป้องกันไม่พอไอ้นี่ไม่พอใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำใช้ใช้ซ้อนใช้จนกระทั่งเสื่อมประสิทธิภาพก็ยังต้องใช้เพราะมันไม่มีให้ใช้ เนี่ยฮะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกที่จะแจ้งให้ทราบนั่นก็คือ เรื่องที่ว่าฉีดซีโนแวคครบแล้วก็ยังติดเชื้อได้ เป็นเรื่องจริง อีกเรื่องนึงฮะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ น่าตระหนกพอสมควรเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องของข่าวจาก ทีมแพทย์ของอินโดนีเซีย ตาย หลังจาก ติดเชื้อ โควิดเข้าไป โดยที่ เขาเหล่านั้นโดยส่วนมากแล้วเนี่ย ก็ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ความจริงข้อที่ว่า ไม่ใช่ความจริงสิต้องบอกว่าเรื่องที่พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ในส่วนของ กันตาย ไม่จริงแล้วฮะตอนนี้ตายแล้วครับ ฉีดซีโนแวคนะครบ ก็ยังติดเชื้อจนตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นในความเห็นผมปัจจุบันนี้ สรุปฟันธงได้อย่างเดียว จากข้อมูลที่เจอมาจนถึงล่าสุดในวันที่อัพคลิปนี้นะฮะ ซีโนแวค ฉีดไปก็ไร้บอยฮะเสียเวลาเปล่าเสียเวลาเข้าคิวเสียเวลาต่อฉีด อาจจะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่กันติดไม่กันตายไม่รู้จะกันหาอะไรได้ เพราะว่าเชื้อที่เราเจอในปัจจุบันนี้ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศตอนนี้ ไม่ใช่เชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมตอนแรกแล้ว มันเป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่ อย่างอาอย่างของ เดลต้าที่กำลังจะระบาดในอีกไม่กี่เดือนนี้ซึ่งตอนนี้ก็ยอดพุ่งขึ้นทุกวันทุกวันวันละพันสองพัน ก็อย่าแปลกใจนะถ้ายอดจะพุ่งไปถึงแสน ถ้ายังถ้าสังคมยังไม่ได้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีภูมิคุ้มกันหมู่มากเพียงพอติดถึงแสนแน่นอนครับทำใจได้เลย คุณจะล็อกดาวน์ยังไง คุณจะระมัดระวังตัวยังไงคุณจะตั้งการ์ดสูงยังไง ไม่มีผลครับเชื้อมันมาทางอากาศ ทางเดียวที่คุณจะไม่ติดก็คือคุณต้องหยุดหายใจอ่ะ นั่นแหละไม่ติดแน่นอน หลังจากนี้นะ ท่านที่ยัง ไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือท่านที่ฉีดไปแล้วซีโนแวคไปแล้วเนี่ยก็ขอผมเสนอผมแนะนำว่าให้คุณรอแอสตราเซเนกา เป็นขั้นต่ำ หรือไม่ก็ไปรอโมเดอร์นา เจ เจ ไฟเซอร์ อะไรพวกนู้นดีกว่า เพราะว่าฉีดซีโนแวคไปสมมุติคุณได้ฉีดวันนี้เนี่ย เกิดอาทิตย์หน้า เขานำเข้า วัคซีนอื่นๆมาแล้วคุณก็อาจจะเสียโอกาสในการไปฉีดตัวนั้นซ้ำนะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้อยู่ว่า ต้อง ห่างกันอย่างน้อยกี่สัปดาห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฉีดวัคซีนที่เป็นเชื้อตายอย่างซีโนแวคแล้วคุณไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันก็มีข้อมูลที่ต้องประเมินอีกว่าคุณต้องห่างกี่สัปดาห์ ยี่ห้อนี้เข้ากันได้กับยี่ห้อนี้ไหมมีประเด็นความเสี่ยงอะไรแค่ไหนอันนี้คุณต้องไปติดตามข้อมูลเอาเองนะ สำหรับคนที่ยัง สำหรับคนที่ฉีดซีโนแวคไปแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ย ตัวไหนก็ได้ครับแนะนำเลยตอนนี้ที่มี นอกจากซีโนแวคนะตัวไหนก็ได้แนะนำเลย ใช้ได้ทั้งนั้น ถึงแม้มันจะมีปัจจัยเสี่ยง แต่ว่า ก็อย่างที่พูดไปสำหรับคนที่มีโอกาสติดเชื้อสูง ยังไงก็ต้องฉีดครับเหมือนคุณออกไป ทำอะไรดีอะ เอ่อ ออกไป รับทุเรียนแล้วกัน ไม่รู้ที่พูดถึงกันแล้วนึกถึงอะไรดี พอดีนึกถึงเรื่องใกล้ตัวเนาะ <coughs> คุณไปรับทุเรียน ไปขนทุเรียนออกจากเข่งอะไรเงี้ย หยิบทุเรียนออกจากเข่ง หรือไม่ก็รับทุเรียนที่คนโยนจาก รถลงมาแล้วก็วางมันรถลงมาแล้วก็วางอะไรเงี้ย ถามว่าถ้าคุณไม่ใส่ถุงมือ คุณไม่มีเกราะป้องกันคุณไม่มีวัคซีนป้องกัน คุณมีโอกาสรับพลาดไหม พลาดที่จะโดน หนามเจาะมือไหม ต่อให้เซียนยังไงต่อให้ตั้งการสูงยังไงมันก็มีจริงไหม ถ้ารับพลาดเล็กๆอาจจะเล็กๆโดนสักโดนสักหนามสองหนามไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าพลาดมากล่ะ ก็ไปทั้งมือ อ่าก็นึกนึกตัวอย่างได้ได้แค่นี้นะ <laughs> ก็ก็ก็ วันนี้ก็มาพูดเรื่องนี้เพียงแค่นี้ว่า ถ้ารอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้ก็ขอให้ฉีดแอสตราส่วนซีโนแวคอย่าฉีด เสียเวลาเปล่าเสียเวลาเสียโอกาสในการไปฉีดตัวอื่นไง นะ ส่วนใครที่ อยากฉีดซีโนแวคเพราะว่าเห็นว่าตัวอื่นยังไม่มี อยากฉีดก็เอาเลยครับตามสบาย ข้อมูลตอนนี้มันมีบ่งชี้มาแล้วว่า ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ถ้าคุณยังอยากจะฉีดเพื่อ ลุ้นหวยว่ามันจะเกิด side effect อื่นๆไหมก็ก็แล้วแต่เป็นเป็นสิทธิ์ของคุณนะฮะเป็นสิทธิ์ของคุณ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวกันเพียงเท่านี้นะฮะ ส่วนเรื่องของ ว่าเราจะได้ วัคซีนที่ รัฐบาลแจ้งว่าได้สั่งซื้อได้ติดต่อไปแล้วได้ทำสัญญาแล้วแล้วก็ว่ากันไป ตราบใดเท่าที่ยังไม่เห็นของมากองตรงหน้าเอกชนไม่บอกว่าเชิญมาฉีดพร้อมฉีด ให้คุณ อย่าหลงดีใจไปว่า เดี๋ยวมันก็มาแล้ว เดี๋ยวมันก็ดาเดือนนั้นเดือนนี้ตุลาใช่ไหม ผมมองว่าปีหน้าก็ไม่มา คือประเมินจากผลงานที่ผ่านมาการกระทำที่ผ่านมาของรัฐบาลเนี่ย ผมประเมินได้ว่ามึงรอไปเถอะ รอไปเลย รอจนกระทั่งมีคนตาย ทะลุ หนึ่งพัน ก็เชื่อว่ายังไม่มา เพราะมันไม่ทันไงฮะมันไม่ทัน ต่อให้มามาแล้วแต่ยังฉีดไม่ทันก็ไร้ค่าครับ ต่อให้มาเดือนตุลานะสมมุติมาตุลาจริงๆนะตอนนี้เดือนเจ็ดสามเดือนใช่ไหม สามเดือน อ่าสิงหากันยาตุลามาตุลาเนาะ จากการประเมินของ ทีม ทีม ควบคุมโรคเนี่ยเขาประเมินแล้วว่า อีกสองเดือนข้างหน้า ประเทศไทย จะมีสายพันธุ์เดลต้าแพร่กระจายมากที่สุด ไล่สายพันธุ์นี้ ติดง่าย ตายง่าย ซึ่งแตกต่างจากสายพันธุ์ของ แอฟริกาผมจำชื่อไม่ได้อันนั้นติดยาก แต่ใครที่ติดเนี่ยมีโอกาสตายสูง อันนั้นแพร่กระจายยากแต่ตายสูงอันเนี้ยระดับกลางๆติดติดง่ายตายง่าย เดลต้านะ จะกระจายในสองเดือนหน้า สิงหากันยาแต่วัคซีนมาตุลาจริงไหม สิงหากันยาคุณคิดว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มสักเท่าไหร่ จากวันนี้ติดหลักพัน ต่อวันนะไม่ใช่สะสมต่อวันหลักพัน พอมันขยายเดลต้ามันขยายได้เมื่อไหร่ โอกาสติดหลักหมื่นหลักแสน ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไกลตัวเลยครับ ใกล้มาก แล้ววัคซีนมาตุลา แล้วคนฉีด กว่าจะฉีดระดมฉีด ให้ได้ภูมิคุ้มกันหมู่มากพอดีแบบ เบสิกเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ในพื้นที่นั้นๆคุณต้องมีวัคซีนสักเท่าไหร่ กี่สิบล้านโดส แล้วสั่งเข้ามาเท่าไหร่ แล้วเอาเข้ามาเท่าไหร่ แล้วฉีดได้วันละเท่าไหร่ สมมุตินะสมมุติสมมุติสมมุติในผมคิดว่าเป็น best case เลยแล้วกัน best case นะ ตุลา สามสิบวันเรามีเวลาฉีดสามสิบวันฉีดจนกระทั่งอู้ยภูมิคุ้มกันหมู่ครบแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั้นๆ ก็ดีไป นี่ best case นะ ฉีดได้ครบภายในหนึ่งเดือน best case คนไทยมีกี่ล้านคนอ่ะเจ็ดสิบล้าน สามสิบวันหารเจ็ดสิบล้านเนี่ยลองคิดดูนะ เจ็ดสิบล้าน หารสามสิบวัน ต้องฉีดได้วันละสองล้านสาม สองล้านสามนะนี่นี่กรณีที่มีวัคซีนมีมีมีครบทุกคนนะ ฉีดได้สองล้านสาม ต่อวัน ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าวันต่อวันที่ผ่านผ่านมาเนี่ย เราฉีดได้วันละเท่าไหร่ กี่พันกี่หมื่นเข็ม <laughs> มันเป็นเรื่องของตัวเลขครับ ทฤษฎีง่ายๆอย่ามโนไม่ต้องมโนเอาตัวเลขมาคุยกัน วันนี้ตายเท่านี้พอเดือนหน้ามีโอกาสแพร่เพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์คุณ มันจะคูณทบทวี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 และเรื่องฉีดวัคซีนเหมือนกัน คุณฉีดได้แค่วันละไม่ไม่เท่าไหร่แล้วคุณอย่าหวังให้มีภูมิคุ้มกันหมู่ครบ อย่างต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดได้ ภายในกี่เดือนล่ะก็ไม่รู้ ก็หารมาเอาตัวเลขไปหาร นะ ก็ ก็อย่างที่พอที่แจ้งไปทั้งหมดสรุปเนาะ ถ้าไม่สู้ ก็รอตายไป จริง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ คุณก็รอความตายไป มาถึงแน่นอนครับสำหรับคนที่ไม่ได้ปลีกวิเวกสันโดษแบบผม ถ้าคุณยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในระบบที่ต้องไปพบพบปะเจอคนอื่น ต้องไปดีลคนนั้นคนนี้ต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่น วันหนึ่งเจอคนเป็นสิบคนรายล้อมรอบตัวเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องเจอ ยังไงคุณก็ติด ไม่ได้แช่งนะ เป็นเรื่องจริงทางสถิติ ก็คิดเอาแล้วกันว่าต่อไปจะใช้ชีวิตยังไง ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ